สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ โรงพยาบาลกล้วยน้ำไทยขอนำทุกท่านเข้าสู่รายการ Do You Know the Doctor Share นะครับวันนี้เราจะมาพูดคุยกันในส่วนของ EP พิเศษเกี่ยวกับเรื่องหัวใจนะครับใน EP ที่มีชื่อว่าหายใจลำบากบางครั้งเจ็บหน้าอกใช่โรคหลอดเลือดหัวใจตีบหรือไม่นะครับ เรานับจากสถิติช่วง 10 ปีย้อนหลังที่ผ่านมาเนี่ยครับจากกระทรวงสาธารณสุขได้ทำการเก็บสถิติจนถึงปี 2552 ในยอด 10 ปีที่ผ่านมาเนี่ยฮะ จากวันแรกที่มีการบันทึกสถิติตรงนี้นะครับจากประชากร 100,000 คนมีผู้ป่วยที่เป็นโรคหัวใจเนี่ย98 คน หลังจากนั้นใน 10 ปีผ่านมา จาก 98 คนเพิ่มขึ้นมาเป็น 358 คน อันนี้คือปัญหาที่ เราพบเลยว่ามันเป็นปัญหาที่กำลังจะเป็นปัญหาที่ใหญ่โตและรวดเร็วในอนาคตของเรานะครับ เพื่อให้เข้ากับในช่วงเดือนกุมภาซึ่งเป็นช่วงเวลาของวาเลนไทน์ช่วงเกิดหัวใจกับเราตรงนี้นะครับ วันนี้เราเลยได้รับเกียรติจากท่านนายแพทย์กิติกรวิชัยเรืองงามนะครับ อายุรแพทย์หัวใจ แพทย์ผู้เชี่ยวชาญทางด้านหัวใจประจำศูนย์โรคหัวใจโรงพยาบาลกล้วยน้ำไทยนะครับ ท่านให้เกียรติสละเวลามาพบปะกับ ท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ วันนี้ท่านจะมาเล่าถึงเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับโรคหลอดเลือดหัวใจตีบนะครับ ถ้าท่านผู้ชมพร้อมแล้วนะครับ ผมขออนุญาตนำเรียนท่านผู้ชมทุกท่านเข้าไปพบกับท่านอาจารย์กิติกรครับเรียนเชิญครับ สวัสดีครับอาจารย์ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
วันนี้พวกเรารายการ Do You Know Doctor Share นะครับ ก็เป็นเกียรติจริงๆเลยนะครับ ที่เราได้มีโอกาสได้เรียนเชิญทางอาจารย์ได้มาพูดคุยกับพวกเรา ครับรบกวนอาจารย์ช่วยแนะนำตัวให้กับท่านผู้ชมทางบ้านนิดหนึ่งนะครับ
สวัสดีครับผมดร.นายแพทย์กิติกรวิชัยเรืองธรรมครับเป็นคุณหมอโรคหัวใจด้านการสวนรักษาเส้นเลือดหัวใจตีบอยู่ประจำโรงพยาบาลกล้วยน้ำไทยครับผม
ครับผมอาจารย์เนี่ยดูแลในส่วนของหัวใจนี่มากี่ปีแล้วนะครับ ตอนนี้
ก็ปีนี้10 ปีแล้วครับ10 แล้วครับ
โอ้10 ปีแล้วนะครับ ก็คืออยู่ใกล้ชิดหัวใจของประชาชนนะครับ มา10ปีเลยนะฮะก็เราพูดถึงในตอนต้นที่ผมเกริ่นนำเรียนในส่วนของเรื่องโรคหัวใจตีบเนี่ยก็จากข้อมูลจากกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยเทรนด์แนวโน้มมันสูงขึ้นสูงขึ้นสูงขึ้นในทุกปี อาจารย์ช่วยเล่าถึงความอันตรายของโรคนี้หน่อยได้ไหมครับว่ามันมีภาวะเสี่ยงหรือภาวะอันตรายขนาดไหนเกี่ยวกับโรคตรงนี้
ก็จะเห็นว่าเรื่องโรคหัวใจนะครับเป็นสาเหตุการตายเนี่ยในอันดับ1อันดับ2อันดับ3ทุกปีนะครับ นอกจากมะเร็งกับอุบัติเหตุนะครับเพราะว่าเส้นเลือดหัวใจตีบเนี่ยเกิดจากไขมันอุดตันในหลอดเลือดนะครับจนกระทั่งเลือดเนี่ยไปเลี้ยงหัวใจได้ไม่พอในที่สุดเนี่ยก็เกิดกล้ามเนื้อหัวใจตายนะครับถ้าเกิดว่าเป็นเฉียบพลันเนี่ยอาจจะทำให้เสียชีวิตได้ แต่บางคนมีอาการเตือนก่อนครับมีอาการแน่นหน้าอกครับ
แน่นหน้าอกแน่นที่ส่วนกลางของหน้าอกหรือตรงส่วนไหนครับอาจารย์
ส่วนใหญ่จะแน่นที่กลางหน้าอกนะครับลักษณะเนี่ย จะเป็นลักษณะแน่นแบบตื้อๆเหมือนอะไรหนักๆนะครับบางครั้งเนี่ย
ก็คือหายใจไม่สะดวก
ถูกต้องครับ
ทุกครับผม
บางครั้งร้าวไปแขนซ้ายบางครั้งร้าวไปกรามได้
เราไปแขนซ้ายครับผมอ๋อ
หรือบางครั้งเนี่ยเกิดอาการเหนื่อยง่ายนะครับเช่นจากเดิมเนี่ยเราขึ้นชั้น2ได้โดยที่ไม่พักเนี่ยแต่ว่าอยู่ๆเราทำกิจกรรมที่เราทำประจำหรือว่าเราขึ้นชั้น2เนี่ยต้องพักหรือต้องหยุดพักกลางทางนะครับ
อือฮึ อือฮึ
โดยเฉพาะนอกจากอาการแล้วนะครับอยากจะแนะนำ ผู้ชมด้วยนะครับว่าปัจจัยหนึ่งที่สำคัญคือภาวะเสี่ยง
ภาวะเสี่ยง
นะครับ ภาวะเสี่ยงคืออะไรครับเช่นภาวะเสี่ยงโรคหัวใจเช่นสูบบุหรี่นะครับ
ครับผม สูบบุหรี่
ไขมันโลหิตสูง
นะครับ ไขมันโลหิตสูงนะครับ
นะครับ โรคอ้วนความดันสูงเป็นเบาหวาน
อ้วนความดันสูงเบาหวาน
นะครับ ใช่ครับคนที่มีภาวะเสี่ยงยิ่งถูกต้องครับพันธุกรรมด้วยฮะ
แล้วพันธุกรร มเกี่ยวข้อง
คนที่มีภาวะเสี่ยงยิ่งเยอะเนี่ย อาการแน่นหน้าอกที่ว่าเนี่ยก็มีโอกาสที่จะเกิดจากเส้นเลือดหัวใจตีบเพิ่มมากขึ้นด้วยครับ
ก็หมายความว่าถ้าเกิดว่าเราอยู่เข้าข่ายในส่วนของการที่เราสูบบุหรี่ไขมันมีภาวะอ้วนเนี่ยถ้าเกิดเรามีอาการแน่นหน้าอกขึ้นมานะครับท่านผู้ชมครับก็มีโอกาสที่เราจะเป็นในโรคหัวใจในรายโรคนี้โรคหลอดเลือดหัวใจตีบนะครับแล้วพันธุกรรมมีผลมากน้อยขนาดไหนไหมครับอาจารย์
มีส่วนครับ
อย่างเช่นคุณพ่อเป็นคุณแม่เป็นหรือว่าปู่ย่าตายายเป็นมีส่วนตรงนี้ไหมครับ
ส่วนใหญ่จะเป็น พันธุกรรมก็คือญาติสายตรงนะครับเช่นพ่อแม่นะครับถ้าเกิดเป็นโรคหัวใจในอายุที่น้อยนะครับก็อาจจะมียีเนติกหรือว่าความเสี่ยงเนี่ยที่ลูกหลานเนี่ยจะเป็นโรคหัวใจได้
ยาใส่ตก
นะครับ
โอเคงั้นผมขอสรุปง่ายๆให้กับท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับภาวะของโรคหลอดเลือดหัวใจตีบเนี่ยมันจะมี2แบบก็คือ1ก็คือมาจากพฤติกรร
ครับ
มของเรานะครับไม่ว่าจะเป็นอ้วนหรือว่าไขมันสูงหรือว่าความดันสูงอย่างที่อาจารย์ท่านได้เรียนเมื่อสักครู่นี้นะครับกับ2ก็คือมาจากพันธุกรรมกรรมพันธุ์ที่เกิดขึ้นนะครับแล้วก็ขอถามอีกคำถามหนึ่งสั้นๆเลยอาจารย์ในกรณีที่อาจารย์เคยดูแลเคสมาตลอด10กว่าปีนะครับเคยมีเคสไหนที่เหมือนกับว่าเป็นเคสที่จะเล่าให้เราฟังว่าการช่วยเหลือฉุกเฉินภาวะด่วนฉุกเฉินที่เกิดขึ้นนะฮะที่อาจารย์เคยพบเจอมา
ครับ
เป็นเคสที่เกิดอุบัติเหตุฉุกเฉินหรืออะไรก็ตามที่เป็นแนวทางฉุกเฉินกับโรคหัวใจตีบแล้วเราสามารถช่วยเหลือชีวิตได้ทันท่วงทีครับ
ครับเพราะว่ามีบางคนนะครับคนไข้บางคนเนี่ยแน่นหน้าอกนะครับหรือว่าแน่นกลางดึกเนี่ย
ครับ
คิดว่าไม่เป็นไรนิดๆหน่อยๆนะครับก็มาตอนเช้าก็ได้หรือว่ารอเปิดโรงพยาบาลเปิดตอนเช้านะครับ
ครับ
ก็มีหลายคนเลยครับที่ว่ามีการฉุกเฉินหมดสติแล้วก็ต้องญาติพี่น้องเนี่ยต้องนำส่งโรงพยาบาลกลางดึกนะครับ จะเห็นว่ากล้ามเนื้อหัวใจเนี่ยไม่เหมือนกล้ามเนื้อบริเวณอื่นของร่างกายนะครับเนื่องจากกล้ามเนื้อหัวใจถ้าเกิดขาดเลือดตายเนี่ยร่างกายไม่สามารถที่จะสร้างขึ้นมาใหม่ได้
ว้าว
ครับเพราะฉะนั้นต้องรีบนำส่งคนไข้ให้ทันเวลา นะครับยิ่งคนไข้มาทันเวลาเดี๋ยวนี้เรามีเทคโนโลยีการรักษาเช่นการฉีดสีการทำบอลลูนเส้นเลือดหัวใจถ้าเกิดแพทย์สามารถรักษาได้ทันเวลานะครับทำบอลลูนได้ทันเวลาเนี่ยก็จะสามารถช่วยชีวิตคนไข้ได้นะครับ
แล้วอาจารย์มีข้อแนะนำไหมฮะสำหรับพี่น้องท่านผู้ชมทุกท่านที่กำลังดูรายการของเราอยู่เนี่ยการสกรีนนิ่งเบื้องต้น เราควรจะตรวจอะไรในทุกกี่เดือนต่อกี่เดือนบ้างเพื่อที่จะป้องกันโรคนี้ที่อาจารย์เคยบอกมันสามารถเกิดฉุกเฉินได้ในกรณีที่เราแบบเราไม่เคยตรวจเราไม่ได้ระวังตัวตรงนี้อาจารย์มีตรงไหนที่สามารถแนะนำบ้างไหมครับ
ครับเหมือนที่เคยเรียนนะครับภาวะเสี่ยงเนี่ยส่วนหนึ่งเป็นกรรมพันธุ์ซึ่งเราไม่สามารถที่จะแก้ไขได้นะครับแต่ในส่วนที่เราแก้ไขได้หรือว่าทำการตรวจสุขภาพก่อนได้เนี่ยเช่นเราสามารถที่จะตรวจวัดความดันนะครับ
กรรมพันธุ์ วัดความดัน
ตรวจ check up ดูระดับเลือดดูระดับไขมันคอเลสเตอรอลไตรกลีเซอไรด์
ดับเลือด ไตรกลีเซอไรด์
ระดับไขมันไม่ดีเช่น LDL นะครับในแต่ละปีเนี่ยนะครับถ้าเกิดอายุสูงขึ้นเนี่ยแนะนำนะครับว่าเราควรจะทำการตรวจคลื่นหัวใจ
คลื่นหัวใจครับผม
นะครับเพื่อเป็นการตรวจ เบื้องต้นว่ามีความผิดปกติไหมนะครับ
ก็
หากมีอาการ ความเสี่ยงและมีการแน่นนะครับก็จะมีการตรวจวินิจฉัยที่ละเอียดกว่านี้เช่นการอัลตราซาวด์หัวใจ ครับหรือ echocardiogram
ครับผม
นะครับแล้วก็ในเคสที่มีความเสี่ยงและอาการเนี่ยชี้นำนะครับแพทย์อาจจะแนะนำให้ทำการตรวจวิ่งสายพาน
วิ่งสายพาน
นะครับการตรวจอย่างละเอียดชัดเจนนะครับจะสามารถที่จะ ทราบถึงความเสี่ยงแล้วก็โรคที่เป็นอยู่นะครับหากเราสามารถที่จะรู้แต่ไว
รู้ทันรู้ไว
รู้ทันเราสามารถป้องกันไม่ให้เหตุร้ายเกิดขึ้นก็จะสามารถรักษาชีวิตคนที่เรารักหรือญาติที่เรารักได้นะครับ
ครับผม งั้น ก็ง่ายๆเลยก็คือการตรวจคัดกรองที่เบื้องต้นตรงนี้คือการตรวจคลื่นไฟฟ้าหัวใจหรือที่เราเรียกว่า EKG นะครับใช้เวลานานไหมครับอาจารย์กับการตรวจตรงนี้ยากง่ายยังไงแบบไหน
ถูกต้องครับ ถูกต้องครับ ประมาณ5นาทีครับ
5 นาทีเท่านั้นนะครับ5 นาที
แล้วก็ไม่เจ็บนะครับ
ไม่ครับผมก็
ตรงนี้ ไม่ได้เป็นการเจาะเลือดนะครับตรวจเพียง5นาทีแล้วก็ เราจะรู้รายละเอียดเกี่ยวกับหัวใจว่าหัวใจโตไหมแล้วก็เต้นถูกจังหวะไหมหรือมีโรคหัวใจขาดเลือดหรือไม่
ครับผมก็อย่างที่ทราบนะฮะท่านผู้ชมนะครับก็โรคหลอดเลือดหัวใจตีบอันตรายถึงชีวิตเลยนะครับแล้วมันก็เกิดเฉียบพลันได้ด้วยนะฮะอย่างที่อาจารย์ได้เรียนแจ้งไปก็มีหลายๆกรณีศึกษาเลยที่ ไม่รู้และคิดว่าไม่เป็นอะไรแล้วก็มาเราก็เกือบที่จะช่วยเหลือกันไม่ทันนะครับแต่โชคดีที่ยังช่วยเหลือทันอยู่ก็ดังนั้นเนี่ยวิธีการป้องกันง่ายๆเลยอย่างที่อาจารย์บอกนอกจากปรับลดพฤติกรรมของเราแล้วนะครับการตรวจคลื่นไฟฟ้าหัวใจการตรวจเสียงสะท้อนหัวใจ Echocardiogram นะครับรวมไปถึงการวิ่งสายพานก็ สามารถที่จะคัดกรองตรงนี้ลดความเสี่ยงตรงนี้ได้ทางคลินิกของโรงพยาบาลเราก็มีให้บริการ อยู่ทุกวันใช่ไหมครับ
ครับ ก็แนะนำนะครับเกิดว่า สนใจนะครับอยากจะทำการตรวจเช็คตรวจสุขภาพเบื้องต้นเกี่ยวกับหัวใจนะครับก็สามารถมาตรวจได้ที่ศูนย์โรคหัวใจโรงพยาบาลกล้วยน้ำไทยนะครับเปิดบริการทุกวันครับท่านสามารถมาตรวจได้ตลอดครับผม
ครับผมก็ อย่างที่ทราบนะครับมาตรวจได้ทุกวันเลยอาจารย์อยู่เกือบทุกวันนะครับก็สามารถมาพบอาจารย์กิติกรนะครับมาหาอาจารย์ท่านอาจารย์กิติกรของเราได้เลยนะครับอาจารย์นอกจากอาจารย์จะทำรายการให้ความรู้กับพวกเราแล้วอาจารย์ยังตรวจ
อยู่ทุกวันเลยครับ
OPD เองด้วยนะครับยังตรวจผู้ป่วยเองด้วยยังทำ
ครับผม
EKG เองด้วยนะครับอาจารย์อย่างที่ผมมีโอกาสได้พูดคุยกันเนี่ยอาจารย์ท่านน่ารักนะฮะก็คุยง่ายอธิบายง่ายเป็นคุณหมอใจดีท่านหนึ่งเลยนะครับวันนี้ทางรายการ Do You Know Doctor Share นะครับต้องขอขอบคุณท่านอาจารย์เป็นอย่างสูงสำหรับการพูดคุยในเรื่องราวของโรคหลอดเลือดหัวใจตีบในครั้งนี้นะครับก็หายใจไม่สะดวกบางครั้งเราเจ็บหน้าอกนะครับ มันจะใช่โรคหัวใจหรือไม่เนี่ย วันนี้อาจารย์ได้มาไขข้อข้องใจกับพวกเราแล้วตรงนี้นะครับก็เรื่องหัวใจให้เราอยู่ใกล้คุณอย่าลืมท่านผู้ชมทุกท่านนะครับกด Subscribe ติดตามพวกเรานะครับเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยแล้วสำหรับ EP ถัดไปใครที่ไขมันสูง เบาหวานความดันสูง ติดตามกันครับวันนี้จนกว่าจะพบกันใหม่นะครับก็ขออนุญาตลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับขอบคุณมากครับผมขอบคุณครับผม